อาจารย์ครับ หลักการต่างๆในหมวดการบังคับของเอ่อสาขาวิชานี้เนี่ยจบยากไหมอาจารย์
ถ้าพูดไปแล้วเนี่ยมันเป็นวิชาที่ ผู้จบปริญญาโทหลายท่านเนี่ย
ครับ
มีพื้นฐาน
อืมครับ
นะครับไม่ว่าจะจบการศึกษา
ครับผม
จบบริหารธุรกิจ
ครับ
จบรัฐประศาสนศาสตร์หรือรัฐศาสตร์เนี่ยสามารถต่อยอดได้
ครับ
ประเด็นก็คือเปลี่ยนวิธีคิด
เปลี่ยนวิธีคิดครับ
เปลี่ยนวิธีคิดให้สังคมเนี่ย
ครับ
ได้รับประโยชน์จากบุคลากร
ครับ
ที่จะจบดุษฎีบัณฑิต ผมคิดว่าการเรียนดุษฎีบัณฑิตเนี่ยไม่ใช่เรียนหนังสือ
อืมครับ ครับ
เรียนวิธีคิด
ครับผม
แต่แน่นอนมีการวิจัยด้วย ตรงนั้นก็จะเป็นการ ช่วยให้ผู้เข้ารับการศึกษาเนี่ยมีเป้าหมายชีวิต
ครับ
มีวิสัยทัศน์ว่าอยากจะสร้างอะไร
อืม
อยากเห็นอะไรที่ดีขึ้น
ครับ
ยกตัวอย่างถ้าผู้ที่อยู่ในแวดวงการเมือง
ครับ
ถ้าเห็นการเมืองที่ถดถอยเนี่ย
ครับ
เราจะปฏิรูปการเมืองยังไง
ครับผม
นะครับจะยกระดับยังไง
อ่าฮะ
ที่จริงต้องยกระดับจากจิต จากตัวตน
ครับ
ของนักการเมือง
ครับ
ที่ผมใช้คำว่าสร้างเนื้อในตน
อืมครับ
นั้นกระบวนการสอนเนี่ย ทางเราเนี่ยข้อได้เปรียบข้อดีก็คือ
ครับ
เราพยายามใกล้ชิด
อืม
กับนักศึกษา
ครับ
ผมจะเข้าไปทุก ทุกครั้งที่มี การบรรยาย
ครับ
นะครับ
อืม
สักระยะก็จะมีโอกาสบรรยายอีก
ครับ
นะครับตรงนี้ก็คือให้รู้จัก คนที่จะเป็นดุษฎีบัณฑิตของเรา
ครับ ครับ
ว่าเขากำลังคิดอะไร
อืม
นะครับเพื่อเพื่อเตรียมความพร้อม
ครับ
ที่เขาจะก้าวไปสู่จุดสุดท้าย
ครับ
นะครับจากวันแรกจนถึงวันสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราจะดูแลอย่างใกล้ชิด
ครับ
ให้ความมั่นใจ นะครับบางคนอาจจะอ่อนประสบการณ์
ครับ
บางคนอาจจะ เป็นผู้ใหญ่แล้ว
อืม
ยกตัวอย่างครั้งที่แล้วที่เรา สัมภาษณ์เนี่ยจะมีท่านพระอาจารย์
ครับเป็นพระใช่ไหมอาจารย์
ที่มาจาก เป็นพระอาจารย์เป็นพระเลย
อ๋อครับครับผมครับ
แล้วก็ท่านเป็นอาจารย์
อืม
อยู่ที่มหามงกุฎ
ครับ
นะครับแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ครบเกษียณวัยแล้ว
ครับ
นะครับแต่ท่านจบมาหลายปริญญา
อืม ครับ
นะครับท่านเหล่านี้นี่เรียกว่า เสาะหาสิ่งใหม่ๆ
อืม
เพื่อเป็นเป็นการศึกษาเพื่อชีวิต
ครับ
แล้วก็สอดรับกับแนวทางของมหาวิทยาลัยเจ้าพระยา
อ่า ครับ
นะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยทางรองอธิการบดีเนี่ย
ครับครับ
อาจจะชี้แจงรายละเอียดมากขึ้นแต่ว่าปรัชญาตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าสอดรับกับเจตนารมณ์
ครับผม อืมอืม
ที่ผมได้รับการ ได้รับเกียรติจากทางมหาวิทยาลัย
ครับ
ให้เข้าไปช่วยเนี่ยนะครับผมคิดว่าท้ายที่สุดชีวิตมนุษย์เนี่ย
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ย ก็คือถดถอย
ครับ
นะครับสังคมวันนี้เนี่ย การพัฒนาช้าไปนิดหนึ่ง
อือฮึครับ
ผมคิดสถาบันเราเนี่ยมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจะเป็นตัวช่วย
ครับ
กระตุ้นจุดประกาย
อือฮึ
แล้วก็ทำให้เกิดการนำเนื้อในตนของแต่ละท่านเนี่ย
ครับ
มาบูรณาการกับกระบวนการเรียนการสอนของเรา
อืมครับ
เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ต่อสังคม
อือฮึ
ต่อองค์กรและต่อประเทศชาติ
ครับอย่างนี้แสดงว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังสื่อกับทางท่านผู้ชมฟังเนี่ยนะฮะ สำคัญยิ่งก็คือการที่จะปูพื้นฐานเรื่องของการศึกษา
ถูกต้อง
มันน่าจะต้องมาจากเรื่องของครอบครัวด้วยถูกไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
ครับ
คือต้องต้องเรียนอาจารย์อย่างนี้ครับว่า ไม่ว่าจะดูดียังไง
ครับ
นะครับ
ครับผม
เก่งยังไง
อือฮึ
ถ้าครอบครัวขาดความสุข
ครับ
ขาดความจริงจังและจริงใจ
ครับ
ซึ่งกันและกัน
อือฮึ
ขาดความรักที่บริสุทธิ์เนี่ย
ครับ
ก็คือรักที่เห็นแก่ตัวเนี่ย
อือฮึ
ถ้าที่สุดครอบครัวก็ไม่สุขสันต์
ครับ
สังคมก็ สันติสุขในในครอบครัวเนี่ยจะนำไปสู่สันติภาพ
ครับ
ในชุมชน
อือฮึ
ในภูมิภาคในประเทศชาติ
ครับ
และใน สากลในโลกนะ
อ่า
และทั้งหมดเนี่ยมันต้องไปด้วยกัน
ครับ ครับ
เพราะบ้านหรือครอบครัวเนี่ย
อือฮึ
บ้านซื้อได้แต่ครับ
ครับ
แต่ว่าครอบครัว ต้องร่วมสร้าง
ใช่ครับ
นะครับจะซื้อกี่หลังก็ได้
ครับ อือฮึ
ที่ท่านอาจารย์ภูสิทธิ์เนี่ย
ครับ
มีรายได้ดี
ครับ
อยากซื้อตรงนั้นอยากซื้อตรงนี้
อือฮึ
แต่ซื้อชีวิต และซื้อครอบครัวไม่ได้
ครับ
ต้องร่วมสร้าง
ครับ
นะและต้องเป็นองค์ประกอบของคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
อือฮึ
นี่ก็คือองค์กรละ
ครับ
ว่าถ้าพัฒนาองค์กรครอบครัว ให้อยู่ดีมีสุขเนี่ย
อือฮึ
การศึกษา การเรียนรู้และการการสร้าง
ครับ อือฮึ
ประเทศชาติ หรือองค์กรธุรกิจองค์กรการเมือง
ครับ
องค์กรการศึกษาเนี่ยจะไปได้ดี
ครับ
นะครับ
ผมผมชื่นชมแนวคิดของท่านท่านอาจารย์เป็นอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันทำให้ผมเห็นโลกทัศน์ที่กว้างขึ้นเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามนะครับหรือแม้แต่สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิญผลเซอร์วิส
ครับ
เอช อาร์ โพลิง นะครับหรือ เอส ซี ซี ก็คือสถาบันทุนมนุษย์อย่างแท้จริงเนี่ยพยายามรังสรรค์ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของสังคมเยาวชนสังคมครอบครัวสังคมการศึกษา แล้วเปิดมันมีโจทย์ว่าในเรื่องของ เอ อี ซี เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ๋อ
หลายท่านบอกว่าเอ๊ะทำยังไงเมื่อ เอ อี ซี เกิดขึ้นแล้วในสังคมมีปัญหามากมายทั้งเศรษฐกิจสังคมการเมืองผมก็เลยบอกทุกท่านไปเลยว่าเริ่มจากครอบครัว
ถูกต้องครับ
นะครับอยากให้อาจารย์ทิ้งท้ายนิดหนึ่งนอกจากความสำคัญของครอบครัวตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วนี่นะฮะผลจะกระทบถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยจะเกิดอะไร
แต่ครับ ความจริง ทีทีวีเนี่ย
ครับ
ให้เวลาผมถึงเกือบสามปี
ครับ
ห้าสิบสองครั้ง
อืมครับ
ค่าของคน
ครับ
ครอบครัวศึกษามนุษย์เนี่ยไม่มีค่าเลย
ครับ
ถ้ามีครอบครัวแล้วทิ้ง
ครับผม
มีครอบครัวแล้วไม่รับผิดชอบ
อืม
มีลูกแล้วทิ้ง
ครับ
บางทีเนี่ยภรรยาตั้งครรภ์อยู่ ไม่กี่เดือนหรอก
ครับ
ไปมีครอบครัวที่สองละ
อืม
ที่สามละ
ครับ
นั่นคือขาดความเป็นมนุษย์
ครับ
ขาดศักดิ์ศรี
อืม
ขาดความมีตัวตน
อืมครับ
ผมเริ่มจากตรงนี้
ครับ
ไม่ว่าผมอยู่ในการเมืองผมก็เห็นการเมือง
อืม
ที่ล้มเหลว
ครับ
อยู่ในการศึกษาก็เห็นการศึกษาที่ ที่ยังผิดพลาด
ที่ไม่สมบูรณ์ครับอืมครับผม
นะครับ นักธุรกิจก็มีนะครับคนที่เติบใหญ่
อืม
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีตำแหน่งสูงแล้วมีคนเอาใจ
ครับ ครับ
มีคน พยายามที่จะจะช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
บางทีพลั้งเผลอ
อืม
นะครับ จิตมนุษย์เนี่ยต้อง ต้องต้อง ผมคิดว่าความจริงพระพุทธองค์เนี่ย
ครับ
คือที่จริงไม่มีตัวเรา
อ่าครับ
นะครับตรงนั้นแหละผมคิดสำคัญที่สุดก็คือต้องใช้หลักของพระพุทธองค์
ครับ
นะครับที่เราต้องสงบ
ครับ
นิ่ง
อืม
เย็น แล้วก็สุขุม
ครับ
บางท่านเนี่ยสูงวัย แต่ผมเรียกว่าเป็น เด็กสูงวัย
อืม
เพราะว่าท่านมีอารมณ์ตลอดเวลา
ครับ
ท่านขุ่นมัวตลอดเวลา
อืม
เพราะประเด็นเหล่านี้เนี่ยต้องบริหารตน
ครับ
นั้นนักการเมืองนักการศึกษา นักวิชาการ
ครับ
นักธุรกิจเนี่ยต่างก็ต้องดูเหมือนกัน
อืม ครับครับ
แล้วไม่มีข้อยกเว้น
อืม
พ่อแม่เนี่ยต้อง บ่มเพาะ
ครับ
เมล็ดพันธุ์และต้นกล้า
อืมครับ
ให้เติบใหญ่เป็นไม้งาม วันนี้เนี่ยผมดูแล
ผม
ลูกรอบสอง
ครับ
ลูกของลูกชาย
อ๋อครับอาจารย์
ลูกของดร.ณพงศ์
ครับครับ
เจ็ดขวบเพิ่งเพิ่งแปดขวบ
ครับ
เก้าขึ้นแปดขวบเนี่ยทุกวันเนี่ยเราเรียนรู้จากเขา
อ่า
ต้องฟังเขา
ครับ
ต้องเข้าใจเขา ต้องให้ใจเขา
ครับ
ประเด็นเหล่านี้ผมคิดว่ามันเป็นมรดกธรรมที่เราต้องร่วมสร้าง
เป็นมรดกธรรม
ไม่งั้นก็จะกลายเป็นมรดกกรรมถ้าเรามีอารมณ์ใส่เขา
อืม ครับ
เราตวาดเขา
ครับผม
เราดูเขาอย่างขาดเหตุผล
อืม
บอกผู้ใหญ่อาบน้ำมาก่อนเนี่ย
ครับ
ประเด็นเหล่านี้เนี่ยผู้ใหญ่ชอบพูด
อืม
นะครับแต่ท่านเนี่ยไม่ได้เป็นแบบฉบับ
ครับ
นะครับถ้าไม่อยากให้ลูกสูบ
อ่า
ก็ต้องไม่สูบ
ครับ
ไม่อยากให้ลูกเสพก็ต้องไม่เสพ
อืม
ไม่อยากให้ลูกดื่มก็ต้องไม่ดื่ม
แบบอย่าง
แบบอย่าง
เบ้าหลอม
สอนด้วย
อืม
ตัวอย่าง
ครับ
นะครับสอนด้วยตัวเองนั่นแหละ
อืมครับ
นะครับเพราะจะสอนให้ลูก มีลูกของเพื่อนเนี่ย
ครับ
บอกพ่อเขาวันนี้ผมขออยู่บ้าน พ่อถามลูกไม่สบายเหรอ
ครับ ครับผม
สบายดีครับ
อ่า
แต่ว่าผมอยากดื่มกับพ่อเพราะทราบว่าพ่อมีนัดดื่ม
ครับ เห็นเห็นเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับตอนตอนนี้เนี่ยเผอิญสิ่งที่ท่านอาจารย์ดรสุทินพยายามรังสรรค์กับสังคมเนี่ยผมเห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลยเมื่อวานมีโอกาสไปสัมผัสกับทางมหาลัยสองที่เขาให้เราไปดำเนินการว่าเรื่องการประถมนิเทศนะตอนแรกบอกหลายมหาลัยบอกว่าต้องไปประชิมนิเทศอย่างเดียวแต่ผมบอกถ้าเกิดเป็นผมทำผมจะต้องประถมนิเทศสอนเขาตั้งแต่เรื่องพื้นฐานตั้งแต่ความคิดเลยนะอาจารย์และสอนพื้นฐานแต่ความสำคัญของครอบครัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับช่วงต่อไปเราเบรกสักครู่หนึ่งนะช่วงนี้เป็นช่วงคุยสบายๆกับดรสุทินนะครับช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของระบบการศึกษากับต้นแบบทุนมนุษย์ซึ่งวันนี้เนี่ยสังคมไทยโดยเฉพาะพวกเราเนี่ยได้เรียนเชิญดรสุทินมาเพราะท่านคือต้นแบบทุนมนุษย์ครับสักครู่ครับ
มันประเด็นเหล่านี้